コードギアス反逆のルルーシュ Lost Stories。
エリアじゅういちに再びゼロが。また戦いが起きるかもしれないのですね。お兄様はどちらに？
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกันในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ในตอนนี้เราอยู่ในช่วงแคมเปญเนื้อเรื่องบทที่สาม ในภาค อาร์ ทู นะครับ ก็จะมี login bonus แจกเพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชร ขอแค่ login ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับ on ให้ครบ เจ็ด วันก็พอนะครับ ก็จะมีเพชรทั้งหมด อ่า หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนั่นแหละ แล้วก็จะมีข้างใน ภารกิจแคมเปญอีกอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน ไป ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ของ โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ตอนนี้เนื้อเรื่องแคมเปญ อาร์ ทู บทที่สามก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ พร้อมกับตู้กาชานะฮะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดว่าในแคมเปญมันมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีการแจกของต่างๆนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีการแจกตั๋วกาชามาให้เนาะ ก็คือ เหมือนกับว่ามันเป็น อ่า บอสกิลคราวที่แล้วมันมี bug เรื่อง ทำ damage แล้วมันติด bug อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาก็เลยให้ตั๋วกาชามาให้อีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มี พิซซ่าขนาดเล็ก มี ตั๋ว skip farm นะครับ ส่วนส่วนอันเนี้ยไอหุ่นคอสเตอร์ผมรับจากในกิลเรียบร้อยแล้วนะ ก็เพื่อที่จะไม่ต้องไป อะไรวุ่นวายข้างในกิลขนาดนั้นนะครับ แบบว่าอยากจะย่นเวลานิดหนึ่งเออ ไอหุ่น Nightmare Frame ที่ได้จากบอสกิลส่วนใหญ่อะดีดีหมดนะ ผมแนะนำให้เก็บให้ครบ แทบทุกเครื่องนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ หลายอย่าง เออ โอเค เดี๋ยวค่อยอัพ
依頼を達成した。
เดี๋ยวค่อยอัพตอนหลังแล้วกัน เพราะว่า
やるな。
สัปดาห์เนี้ยมันยังไม่ได้ใช้
報告しておいたらどうだ。
แต่สัปดาห์หน้ายังไงก็ได้ใช้ครับ เออ โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปส่วนของเนื้อเรื่องกันนะครับ ไป ส่วนถ้าถามว่าเนื้อเรื่องงวดนี้จะค่อนข้างเป็นการขยายความตอนที่ห้าในอนิเมะ แล้วก็จะมีการแทรกไอเนื้อหาในกูเลนเฮนกับแลนสล็อตเฮน เข้ามาหน่อยๆนะครับ ก็เรียกได้ว่า หลายชั่วโมงอยู่อ่ะ น่าจะประมาณชั่วโมงกว่านะครับ เท่าที่ผมอัดไว้นะครับ เหลือแค่ใส่ซับนะฮะ ทีนี้เนี่ยด่าน battle ก็มีสิบด่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ ด่านละ สองร้อย เพชร มี สิบ ด่านก็ประมาณ สองพัน เพชรเนาะ ส่วนอันนี้มี สิบเก้า ด่าน อ่า เฟสละ ห้าสิบ เพชร ก็ตีว่าเกือบประมาณเท่าไหร่นะ อ่า เกือบ หนึ่งพัน เพชร ประมาณเกือบ หนึ่งพัน เพชรได้ เออ วันนี้ได้เพชรน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไร ด่านเอสตาก็มี ห้า ด่านนะครับ รู้สึกจะได้ สองร้อย เพชรเหมือนกันหรือเปล่า เออ น่าจะได้ สองร้อย เพชรเหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นนอกรอบเอานะฮะ ก็สรุปก็คืองวดนี้เราจะได้เพชรประมาณ สามพัน เพชร โดยประมาณเนาะ สามพัน สามพันหนึ่งร้อย กว่าอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่าอันนี้คือผมมีประมาณ สามพัน กว่าเพชรเนี่ย ก็มาจากการเล่นด่าน battle กับเก็บเนื้อเรื่องนั่นแหละ เออ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวไปเก็บ login bonus เอาแค่นั้นแหละ ให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อ๋อ ใช่ เดี๋ยวจะมีส่วนของไอภารกิจแคมเปญ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจแคมเปญกันนะครับ ภารกิจแคมเปญนะครับ ที่มีบอกว่าเนี่ยเราเล่นด่านเนื้อเรื่องครบ อ่า เล่นด่าน battle ครบ เก็บดาวให้ครบนะครับ ก็จะมีนี่มี หนึ่งพัน เพชรจากแคมเปญเนาะ อ่า มี หนึ่งพัน เพชรจากแคมเปญ มีพิซซ่าให้ด้วยนะครับ มีตั๋วกาชา อันนี้เราต้องไปเล่นด่าน เอสตา battle ไอด่าน ด่าน battle ระดับ เอสตา เออ ต้องพูดอย่างนี้ ส่วนเธอ ส่วน turtle เนี่ย มีการแจกตั๋วเนาะ มีแจกเพชร อ่ะ มีหุ่นด้วย งวดนี้มีหุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อน อ๋อ ไอหุ่นงานพิซซ่านะครับ งวดนี้มีแจกหุ่น ผมว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอน ตอนเล่นแล้วล่ะ ผมได้อัดคลิปไว้สิบด่านแล้วว่าผ่านด่านยังไง แล้วก็มันมีด่านหุ่นตัวนี้ด้วยนะครับ ในตอนที่ผมเห็นที่คิดในใจแล้วว่าไม่ต้องมีแจกหุ่นตัวนี้แน่ๆนะครับ สรุปก็คือแจกจริงๆครับ รู้สึกจะชื่อคุณมิสเตอร์วันเนาะ เออ มิสเตอร์วันนะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เรารับเพชรมาทั้งหมดก็ประมาณ สองพัน เพชรได้มั้งใช่ไหม อ่า สองพัน เพชรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ตู้กาชากัน ไป ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตู้กาชาแคมเปญ อาร์ ทู บทที่สามแล้วนะครับ ซึ่งนักบินที่ลงตู้กาชาในวันนี้จะเป็นสองคนเลย เป็น double pick up เป็นสี่ดาวสองคนนะครับ คนแรกก็คือเชอรี่ในชุด maid ว่ายน้ำนะครับ อ่า ไม่ใช่อันนี้ขออภัย กดดูอันนี้ โอเค เป็นอ่า นักบินที่อยู่ในกลุ่มโรงเรียนแอฟฟอร์ดเนาะเป็น Bishop type นะครับ ก็คือเน้น heal เน้นซ่อมแซมอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ดูค่า cost ก็ถือว่าน้อยใช้ได้นะครับ เลือดน้อยไปหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกอะพวก Bishop type อะมันจะมีค่าฮิต เอช พี กับ Def น้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ แต่มีค่า heal ระยะไกลเยอะมากๆนะครับ มี มีแปดร้อยนี่ก็คือ heal แรงมากอยู่นะ ถือว่า heal แรงใช้ได้ ทีนี้เรามาดู skill ที่หนึ่งกันนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยคือ ลงมามีผลทันที ทุกๆสิบวินาทีนะครับ จะทำการ อ่า heal ให้กับพันธมิตรในระยะนะครับ ก็เป็นการแจก heal เด้งอ่ะ heal เด้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ ศูนย์จุดห้า วินาที ภายในระยะเวลา สิบ วินาที ก็คือใน สิบ วินาทีเนี่ย จะทำการ heal เด้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ ศูนย์จุดห้า วิ มันจะเด้งรัวมากเลยมั้ง น่าจะเด้งรัวอยู่นะครับ แล้วก็มีแถมด้วยนะ ลดความเสียหายให้อีก ศูนย์จุดหกห้า เท่านะครับ ก็คือพันธมิตรที่อยู่ในระยะของเชอรี่ทุกคนเนี่ยจะได้ buff heal เด้ง แล้วก็ลดความเสียหาย ก็ถือว่าโอเคนะ ดีกว่าเชอรี่ไอชุดม่วงอีก <laughs> ดีกว่าเชอรี่ชุดม่วงตัว Bishop type เหมือนกันอะโดยเปรียบเทียบแล้วเนี่ยตอนนี้ skill ที่สอง ลงมามีผลทันที ทุกๆห้าวินาทีเนี่ย จะทำการ buff ตัวเอง แล้วก็พันธมิตรอีกสองคนนะครับ เพิ่มเป้าหมายของท่าไม้ตายหุ่นยนต์หรือว่า skill Nightmare Flame อีกหนึ่งเป้าหมายนะครับ หรือก็คือถ้าให้ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆเนี่ย สมมติว่าคุณมีแลนสล็อตวาลิสใช่ไหม แลนสล็อตวาลิสเนี่ยมันกวาดเป้าหมายศัตรูได้ห้า ห้าเป้าหมาย ถ้าได้รับผล skill นี้ไปเนี่ยก็จะกลายเป็นหกอ่า อ่า ถ้าเป็นกาเวเนี่ยจากแปดเป็นเก้า ก็จะประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่ามันมีแถมด้วยก็คือจะทำการชาร์จเกจให้ตัวเองแล้วก็พันธมิตรอีกสองคนเนี่ย อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือชาร์จเกจทำให้ตายหุ่นหรือ skill Nightmare Flame เป็นตัวที่ support ค่อนข้างดีนะ ยิ่งที่ยิ่งชาร์จเกจทุกๆห้าวิเนี่ยก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีมากๆเลย ใช้ทำให้ตายได้เร็วและบ่อยมากขึ้น เป็นตัวบิชอปที่ขาดไม่ได้ อันนี้มันจะทำให้ตัวกลุ่มโรงเรียนแอฟฟอร์ดเก่งขึ้นเยอะนะครับ โดยส่วนตัวนะ เชอรี่ดี ผมถ้าเกิด ผมไม่แน่ใจแอมบิเดียให้เท่าไหร่นะ แต่ผมตีประมาณ S บวกแล้ว อ่ะ เป็นตัวที่ดี แต่ ไม่จำเป็นขนาดนั้นสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นคนที่อวยเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็สุ่มหาไม่ว่ากันนะครับ โอเค ต่อมาเป็น นานารี่หรือท่านข้าหลวงนานารี่สี่ดาวเนาะเป็น special type นะครับ อยู่ในกลุ่มเชื้อพระวงศ์อย่างที่คิดไว้เลยนะครับ มีเลือดเยอะอยู่นะ เจ็ดพัน มี defense หนาใช้ได้ แสดงว่าได้ status มาจาก มาจากไอ้นี่เปล่าวะ มาจากไอ้ ลุก type ป่ะ แต่ว่าไม่มีค่าบล็อกให้แฮะ ไม่มีค่าบล็อกให้ แล้วก็อยู่ใน ไอ้ status ระยะยิงเนี่ย อยู่ระยะไกลเนาะ แสดงว่าได้ king type มา ผสมกันด้วยนะครับ เป็นตัวที่ออกแนวกึ่ง support นะ เท่าที่ดูจาก status นะครับ โอเคเรามาดู skill หนึ่งกัน skill หนึ่งเนี่ย คือลงมามีผลทันที ภายในระยะเวลา สามสิบ วินาที จะทำการ buff ให้ตัวเองกับคนที่อยู่ในระยะทั้งหมด อยู่ในสถานะ buff อมตะ ก็คือทุกคน รวมถึงตัวนานารี่ที่เป็นท่าข้าหลวงนะ จะไม่ได้รับความเสียหายหรือ หรือก็คือเป็นอมตะไปเลยอ่ะ สามสิบ วินาที แต่พอครบ สามสิบ วินาทีแล้วอ่ะ ตัวของท่านข้าหลวงนานารี่จะออกจากสนามทันที อันนี้จะคล้ายๆกับโลโล่นะ ผมเลยพอเข้าใจได้ว่า เออ มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นตัวแจก buff อมตะ เป็นตัวแรกของเกมเลยมั้ง เออ เพราะ buff อมตะตอนเนี้ยมันมีแค่สองคน แต่ให้กับตัวเองนะ ก็คือตัวของคาเรน gen แรก ไอคาเรนกลุ่มต่อต้าน แล้วก็จะมีตัวกิลฟอร์ดในชุดออกศึก เออ skill ที่สองเนี่ย จะ ให้อีกผลอีกแบบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เมื่อผ่านไป ยี่สิบ วินาที โดยที่ตัวนานารี่ ท่านข้าหลวงนานารี่ไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายหุ่นเลย จะได้รับผลดังนี้ นักบินที่ถูกส่งมาในจังหวะนั้นเนี่ย ก็คือผ่านผ่าน ยี่สิบ วินาทีไปแล้วอ่ะ ที่แล้วก็ถูกส่งในหลังจาก ยี่สิบ วินาทีที่ว่าเนี่ย จะได้รับ buff ชุบ ชุบชีวิตก็คือ buff การ์ดนั่นแหละ เออ การตายได้หนึ่งครั้ง เออ สมมุติว่าพอตายปุ๊บเนี่ย มันจะชุบเลือดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึง จะได้ไอ้โล่สีฟ้าๆที่ไว้คุมหุ่นน่ะ ตาม max เอช พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ก็คือได้ทั้ง การตายทีนึง แล้วก็จะมีโล่ให้อีก เป็นตัว support เต็มที่เลย อ่ะ skill แรกเนี่ยคือให้ buff อมตะตอนที่ ทุกคนลงสนามหมดแล้ว แต่ต้องอยู่ในระยะของ ท่านข้าหลวงนานารี่นะ แต่ว่า skill ที่สองเนี่ยคือนานารี่อยู่ในสนามสักพักหนึ่งแหละ อันนี้จะแอบใช้ยากนิดนึง เพราะเราไม่รู้เลยว่าระยะเวลา buff ของตัวนานารี่อ่ะ มันจะแสดงผลตอนไหนเนาะ ยกเว้นแต่เราต้องคอยสังเกตว่านานารี่พูดครั้งที่สองเมื่อไหร่ เออ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันจัดจังหวะยากมาก เพราะว่า ตัวนานารี่เนี่ยคือ อ่ะลงมามีผลทันทีก็คือพูดครั้งแรกใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราต้องรอรอดูว่านานารีพูดครั้งที่สองยัง แล้วก็ค่อยส่งตัวนักบินลงไปเพื่อเอา buff ชุบกันตายที่เหลืออะไรแบบเนี้ย เออแลใช้ยาก แต่แค่ skill แรกก็กินขาแล้วอะ skill แรกเนี่ยคือแจก buff อมตะถือว่าดีนะ แล้ว แล้วแจก buff อมตะไม่ใช่แบบครั้งเดียวจบจบนะ มันมันส่งได้เรื่อยๆอะ ก็แค่ตัวนารีโดนถอนออกจากเกมใช่ไหมหมายถึงออกจากสนาม เราก็ส่งใหม่ เพื่อแจก buff ตามระยะของ ไอตัวนานารี ให้ขับไอหุ่น หุ่นกาตันไนก็ดีนะแจกแจก buff กว้างดี หรือจะ ให้ขับหุ่นมอเด็กก็ได้เหมือนกัน เออ ส่วนตัวคือดีนะ ตู้นี้ ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่า ผมจะสุ่มไหม ไม่อะเก็บเพชรไว้บทหน้าดีกว่า เพราะว่าบทหน้าเนี่ย น่าจะมีของหนักของใหญ่เลยอะไหนจะมีช่วงฉลองครบรอบเกม หนึ่งจุดห้า ปีที่มาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนอีกอะเออ เพราะงั้น ดอมเพชรไว้เหอะ ไหนจะมีอีเวนต์กลางเดือนนี้อีก เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออีเวนต์อะไรเนาะ ก็รอดูไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าในคลิปนี้ไม่มีสุ่มกาชานะ มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปตัด part ตัด part ไปที่ช่วงสุ่มกาชากันไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ ก่อนอื่นเริ่มจากสุ่มฟรีก่อนนะฮะ คือ ตอนนี้ผมคาดหวังแค่หุ่นยนต์ใหม่เท่านั้นแหละผมยังขาดหุ่น Nightmare Friend หลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น มอเด็ก หรือหุ่นอย่างสล็อตไทอัมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่ได้อะไรหรูๆมาก อ่า เบิร์ดเล่นะฮะ เบิร์ดเล่เป็นตัว buff โจมตีมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เรามีตั๋วกาชาอยู่ สิบเอ็ด ใบ เราก็จะสุ่มเลยนะครับ ซึ่ง rate สี่ดาวเนี่ย ไม่ต้องถามนะครับ มัน สามเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะ แต่ทุกครั้งที่มีตัวละครมาเพิ่มเรื่อยๆอะ rate มันก็จะหารไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้มีไม่ถึงหนึ่ง ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ แต่ ไม่หวังก็ไม่ผิดหวังแล้วเนาะ เรา เราหวังแค่เรื่องจี้สามดาวเยอะๆพอ เอ้ยโหลดนานอยู่ ไอเนี่ยโหลดนาน อ่าบิชอป เอ๊ะบิชอปเหรอ บิชอปที่มีหุ่นมีแต่คาเรนนะ แต่ไหมไม่
私の忠誠は我が国
อ่าชื่อเซียงเหยาป่ะ
真空様に。
จำไม่ หรือว่าเส้นหลิงวะ จำไม่ได้ อยู่ในสหพันธ์จีน
中華料理屋の看板娘は仮の姿。私は
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่คาเรน
黒の騎士団の光月カレンだ。
เท่ากับว่าผมได้หุ่นไอ้นี่แล้วนะ กูเรนนิชิกิสามนิ้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าผมจะได้กล่องคิ้วไหม อ๋อ ได้เป็นหุ่นเลย โอเค ได้เป็นหุ่นนะครับ
商用飯店は中華街に置くアジトの仮の姿のはずなんだけど、浦部さんの変わった味の料理で人気店になりそう。分かってる。
อันนี้ตัวมิเลสามดาวนะครับ
主砲時計立て直したいって話は。
โอกิ อ่า เบอร์เล่นะครับ แตกไหม ไม่แตก
私はあなたを取りたい。
ยีทาสามดาว ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะได้ปรับเปล่า ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า อ่า อิโนเอะนะครับ มันจะมีแค่นี้จริงๆเหรอ เอ้ย มันจะมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาจะ <laughs> ไม่ต้องแตกมาก็ได้มั้งสองดาวอ่ะ โอกินะครับ หมดแล้ว มีแค่นี้แหละ <laughs> นี่ผมแอบสงสัยว่าถ้าสมมุติ เออ เดี๋ยวไปทดลองท้ายคลิปให้ อันนี้แถมให้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปทดลองให้ อ่า ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะสุ่มอีกรอบก่อน คือตัวตัวคูเรนิชิกิอ่ะ มันจะมีการเพิ่มอาวุธใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยไปทดลองดู อ่า ต้องไปที่ตู้ของเจเรมีรอบนึง แล้วก็สุ่มตั๋วหนึ่งใบ ถ้าโหลดนานอย่างตะกี้อีกอ่ะ ก็มีลุ้นหุ่นใหม่ครับ ไม่ละ โอ้ สองดาว จบแล้ว
これでチェックだ。
โอเค ประมาณนี้ มา ก่อนจากลาคลิปนี้ เดี๋ยวผมไปทดลองในโรงงานหุ่นกัน เออ ถือว่าแถม เนี่ย คูเลนน่ะ มันมี เดี๋ยวลองไปก่อน อ่ะ คูเลนเนี่ย มันมีการล็อกส่วนนี้ไว้ ถ้าเกิดเราจะเอาโบนัสแตกเนาะ แต่ว่าผมลังเลระหว่างว่า เฮ้ย เราควรจะมีไว้สองเครื่อง หรือว่าเราจะมีแค่เครื่องเดียว แต่แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าครึ่งเดียวดีกว่า เออ เพราะว่าถ้าตัวของหุ่นกุเรนนิชิกิสามเนี่ยสามนิ้วเนี่ย มันมีแค่อาวุธเดียว เห็นไหม มันมีแค่อาวุธเดียวและ status มันไม่ค่อยดีอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราเอามาย่อยดีกว่า เอามาย่อยเป็นคิ้ว แล้วก็จากนั้นไปทำในโรงงานหุ่น อ่ะ อันนี้คือเฉพาะหุ่นตัวนี้นะ
熟練したパイロットだとない。
อ่ะ เดี๋ยวเราทำเป็นคิ้วกัน มันจะทำได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ถือว่าทดลองเลย นี่นี่นี่ อ่า เอเชียเอ้ย มันจะเป็นคิ้วให้กูเปล่าวะ เอางี้ เดี๋ยวทดลองก่อน เอาหุ่น เอาหุ่นกี้กี้อ่ะ เดี๋ยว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  ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกล่องคิ้วสีแดงให้ หรือว่ามันจะเป็นคิ้วปกติ อ่ะ ลองเอาเซตเทิลแลนด์ดูแล้วกัน ลองดูนะ โอเค มันจะเป็นกล่องคิ้วสีแดง งั้นจัดไป อันนี้คือทดลองให้เห็นจัดๆเลยนะฮะ โอเค ได้กล่องคิ้วของกุเรนนิชิกิมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ลงหุ่นนะฮะ
チューンナップした数。
คือยังไงอะ status หุ่นกุเรนนิชิกิสามนิ้วอะ มันไม่ไหวอยู่แล้วอะ เราเพิ่ม status ให้กุเรนหลักดีกว่ามา คือในการปลดอาวุธอะ มันจะเป็นต้องมีคิ้วไง แล้วเรามาเสิร์ฟตรงนี้ หู สามหมื่นสอง จัดไป อ่า นี่ไง นี่ unlock ทีเนี้ย มันน่าจะได้โบนัสเพิ่มนะ เดี๋ยวลองดู อ่ะ ถือว่าลองอัพดูเลยแล้วกัน มันจะได้โบนัส status เพิ่มไหม อ่า ลองดูนะ อันนี้ไม่เพิ่มให้อีกฝั่ง อันนี้ก็ไม่เพิ่ม อันนี้เพิ่มบล็อก อ่ะ ลองดูลองลอง อันนี้เพิ่มบล็อกให้ นี้เพิ่ม เพิ่มอะไรวะ เพิ่ม diff เพิ่ม diff อีกห้าใช่ไหม อ่า เพิ่ม diff ทั้งหมดห้า เพิ่ม skill อันนี้เพิ่มเฉพาะของตัวเอง อ่า เพิ่มเข้าไป แต่เนี้ยเพิ่มบล็อกให้อีกหนึ่ง ก็เท่ากับว่าตัวของหุ่นกูเรนนิชิกิเนี่ย มันเป็นหุ่นตัวแรกที่ได้บล็อกบล็อกบวกสองนะ เออ นี่ไง ได้บล็อกบวกสองแล้ว อ่า ได้บล็อกบวกสอง แล้วก็ถ้าเราจะเอา อ๋อ ได้แค่นี้ใช่ไหม โอเค ได้แค่นี้ คือระหว่างแค่นี้จริงๆเหรอวะ ถามจริง เออ ระหว่างแค่นี้จริงๆเหรอวะ ไหนลองดูดิ จริงๆอะเราอัพแค่ห้าพอแล้วนะ มันได้สองร้อยสามสิบ อันนี้ได้สองร้อยสิบห้า ยังไงกูเลน ยังไงกูเลนอัน อันนี้จะดีกว่า เออ อันนี้ดีกว่าอยู่แล้ว ร่างหลัก เราก็เอามาเพิ่มร่างหลักพอเนาะ ผมเชื่อว่าในอนาคตอ่ะ เดี๋ยวแม่งก็มีช่องเพิ่มอีก ผมเดาเอานะ เดี๋ยวมีช่องเพิ่มอีก เออ ก็เอาแค่นี้ก็พอก็ได้มั้ง เออ เอาแค่นี้พอก็ได้ ประมาณนี้ ได้เป็นกล่องคิ้ว เอ้ย ได้เป็นหุ่นใหม่ แต่ถ้าเกิดเราจะเอามาใช้แค่กูเลนเครื่องเดียวอ่ะ เราเอามาเพิ่ม status หุ่นดีกว่า เออ อันนี้ก็เท่ากับว่าได้สองเครื่องแล้วเนาะ คือเดิมทีอ่ะผมมีหุ่นกูเลนที่เป็นตัวนี้แล้วไง หุ่นกูเลนที่เป็นไอ้แข็งม่วงอ่ะ มันจะเป็นหุ่นบอสกิลเนาะ ผมก็เลยถือว่า เออ เราก็มีสองเครื่องแล้วอ่ะ เราก็เลย อ่ะ พอ แล้วเอา เอากล่องคิ้วจากกูเลนสามนิ้วมาเพิ่ม status ดีกว่า เพิ่มบล็อกตั้งสองอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะได้ใช้หุ่นกูเลนได้บ่อยขึ้น เออ มันเพิ่มบล็อกตั้งสองอ่ะ ไม่เอา <laughs> ถามจริง โอเค ก็ท้ายคลิปก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน ไปลุ้นอีเวนต์กลางเดือนแล้วกันนะ ไปล่ะ บ๊ายบาย